สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในคลิปนี้ท่านจะได้พบกับคำทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดราศีกรกฎนะครับหรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะครับเป็นคำทำนายในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะครับมาเริ่มกันที่วันที่ 1 ถึง 7 มิถุนายนนะครับ ด้านการงานนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทเหนือความคาดหมายกันเลยทีเดียวนะครับการเงินมีโชคด้านการเงินนะครับจำนวนมากพอสมควรนะครับในเรื่องของความรักมีเกณฑ์จะถูกขอแต่งงานหรือได้รับความมั่นคงในความรักนะครับ วันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายนนะครับการงานขาดความเชื่อมั่นในการงานที่ทำนะครับทำให้ รู้สึกถึงความไม่มั่นคงนะครับการเงินไม่มั่นใจในสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนะครับกลัวว่าจะสูญเสียหรือว่ากลัวการขาดทุนนะครับความรักรู้สึกว่าใครๆก็ไม่รักไม่กล้าที่จะมีความรักให้กับใครนะครับคำทำนายระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะครับการงานนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วจะดีขึ้นนะครับให้ทนทนไปก่อนนะครับท่านที่คิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนี้ก็ให้ชะลอไปก่อนนะครับในเรื่องของการเงินนะครับงดใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองนะครับถึงจะผ่านช่วงวิกฤตไปได้ส่วนในเรื่องของความรักนั้นการเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะฮะจะทำให้ความรักดูอบอุ่นและมั่นคงนะครับ ต่อไปในช่วงปลายเดือนวันที่ 22 ถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับการงานเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นนะครับที่เต็มไปด้วยความหวังการเงินการเก็งกำไรมีความเป็นไปได้สูงที่จะประสบผลสำเร็จนะครับด้านความรักใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันนับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงชาวราศีกรกฎ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับใส่ชุดสีแดงนะครับจะทำให้ทุกคนมาตกหลุมรักคนเกิดราศีกรกฎได้นั่นเองนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ